สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายของประเทศต่างๆนั้นมักจะถือเอาของที่นับถือกันในประเทศบ้าง ของที่หายากไม่มีในประเทศอื่นบ้าง ของที่เกี่ยวกับตำนานของประเทศบ้าง อย่างเครื่องหมายของชาติพม่านั้นเห็นมีใช้อยู่หลายอย่าง บางทีก็ใช้รูปนกยูงรำแพน แต่ดูเหมือนว่าจะอยู่ในวงจำกัด สัตว์สำคัญของพม่ามีอยู่สองอย่าง ที่ถือกันว่าสูง คือกระต่ายกับนกยูง กระต่ายนั้นเป็นเครื่องหมายของดวงจันทร์ และตามความเชื่อของพม่านั้นเขาว่าพระจันทร์เป็นต้นวงของพระมหากษัตริย์ที่ครองประเทศพม่า ส่วนนกยูงรำแพนนั้นเป็นเครื่องหมายของดวงอาทิตย์ ตามความเข้าใจและเชื่อถือของพม่าเขาก็ว่าพระอาทิตย์เป็นผู้ให้กำเนิดแก่ชาติพม่า ฟังตามนี้แล้วก็อดคิดไปถึงทางเมืองอินเดียไม่ได้เพราะมีความเชื่อเรื่องต้นวงมาจากพระอาทิตย์พระจันทร์เหมือนๆกัน ข้างๆพระราชบัลลังก์ของกษัตริย์พม่าจะมีรูปกระต่ายและรูปนกยูงรำแพนอยู่คู่กัน และนี่เองที่ถือกันว่ารูปนกยูงรำแพนเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของพม่า อันที่จริงรูปกระต่ายและรูปนกยูงรำแพนน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์พม่ามากกว่าอย่างอื่น เพราะตามตำนานกล่าวไว้เช่นนั้น แต่ต่อมาในสมัยที่พม่ามีตราแผ่นดิน ผู้ผูกดวงตราก็ไม่ได้เอารูปกระต่ายและรูปนกยูงมาใช้ แต่เอารูปสิงห์สามตัวมาใช้แทน ตราแผ่นดินของพม่าออกจะแปลก ที่เอารูปแผนที่ประเทศพม่าบรรจุไว้ด้วย มีวงกลมทำเป็นกรอบล้อมแผนที่ไว้ ที่ขอบวงกลมจารึกคำภาษาบาลีไว้ว่า สมัคคานังตะโปสุโข แปลว่าความเพียรของผู้พร้อมเพรียงกันนำมาซึ่งความสุข ที่ขอบวงกลมด้านบนมีรูปสิงห์หันหน้าตรงๆอยู่ตัวหนึ่ง ทางด้านซ้ายและด้านขวาของวงกลมมีรูปสิงห์หันหน้าออกข้างๆด้านละตัว ด้านล่างของตรามีแถบจารึกว่าสหภาพพม่า การที่เขาใช้รูปสิงห์ก็มีความหมายว่าเป็นผู้คุ้มครองรักษาประเทศพม่า ซึ่งเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากนิยายปรัมปรา พม่าจะได้มีความคิดนับถือสัตว์มาตั้งแต่เมื่อใด ยังไม่สามารถจะทราบได้แน่นอน แต่ตามเรื่องที่อ่านพบแสดงว่าได้ถือกันมานานมากทีเดียวจนไม่สามารถจะทราบต้นเรื่องเดิมได้เสียแล้ว เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสัตว์จึงมักจะเป็นทำนองนิทาน แต่เขาก็อ้างยืนยันเป็นหลักฐานว่าเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นครั้งนั้นครั้งนี้ อย่างมีเรื่องอ้างถึงสาเหตุที่ในเมืองพม่ามีรูปสิงห์มากมายอยู่ตามวัดวาอาราม จนถือเอารูปสิงห์เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของพม่า ต้นเหตุที่จะมีรูปสิงห์ตั้งตามเชิงกระได หรือตามปากทางปากประตู ก็มีเรื่องเล่ากันมาว่า ครั้งหนึ่งพระธิดาของกษัตริย์พระองค์หนึ่งได้หายไป ตามเรื่องว่าผีแนทในป่ามาขโมยไปซ่อนไว้ พระเจ้าแผ่นดินได้ส่งคนออกตามหาเท่าไรเท่าไรก็ไม่พบ จนพากันหมดอาลัย นึกว่าไม่มีหวังจะได้พบหน้ากันอีกแล้ว แต่แล้วในวันหนึ่ง สิงห์ตัวเมียตัวหนึ่งก็พาเจ้าหญิงมาส่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยพากันนับถือสิงห์และสร้างสิงห์ขึ้นไว้ตามประตู เป็นเครื่องหมายถึงการคุ้มครอง ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ความนิยมนี้เห็นจะแพร่หลายมาก จึงทำให้ประเทศพม่ามีแต่รูปสิงห์ ท่านที่เคยไปเที่ยวจังหวัดเชียงราย และข้ามไปทางฝั่งพม่า จะเห็นว่าเขาเอาหินขาวมาสลักเป็นรูปสิงห์ขายเป็นที่ระลึก เรื่องการเอารูปสิงห์ตั้งไว้ตามประตู หรือปากทางเข้าวัดนี้ เป็นเรื่องที่มีความเชื่อแตกต่างกันไปบ้าง อย่างเช่นจีนเขาก็นิยมสร้างรูปสิงห์หรือสิงโตไว้ตามประตูโบสถ์วิหาร เขาอ้างว่าราชสีห์หรือสิงห์เป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นราชสีห์มาแล้วสิบครั้งสิบชาติ ฉะนั้นจึงได้สร้างสิงห์ไว้เป็นเครื่องหมาย ก็เห็นจะแบบเดียวกับที่พระเจ้าอโศกสร้างเสาหินเป็นรูปสิงห์สี่ทิศนั่นเอง เมื่อได้เล่าถึงกระต่าย นกยูงรำแพนและสิงห์ ว่าเกี่ยวข้องกับตำนานของพม่าแล้ว ก็ใคร่จะกล่าวถึงสัตว์ต่างๆต่อไปอีก เพราะเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เป็นเรื่องแปลกที่ประเทศต่างๆทางภาคเอเชียนับถือกันมาแต่โบราณ แทบทุกประเทศมักจะมีเรื่องงูหรือพญานาคหรือมังกร ในพงศาวดารสมัยเก่าจะมีเรื่องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ในพงศาวดารของพม่าก็มีเรื่องงูเข้าไปเกี่ยวข้อง หลายเรื่องหลายตอน ชาวพม่าสมัยก่อนที่จะนับถือพระพุทธศาสนา ก็นับถือบูชาพญานาค เพิ่งจะมาคลายความนับถือในระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย พระเจ้าอโนรธามังชอ ไม่ทรงนิยมเรื่องผีสางและสัตว์ เช่น พญานาค จึงมีพระบรมราชโองการให้ยกเลิกเสีย แต่ถึงกระนั้นในทุกวันนี้ก็ยังมีหลงเหลือคนที่เชื่อถืออยู่บ้าง เหตุที่พระเจ้าอโนรธามังชอจะเลิกการกราบไหว้บูชาพญานาคนั้น ในตำนานกล่าวว่า เป็นเพราะมีพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์มาถวายพระธรรมเทศนา พระเจ้าอโนรธามังชอทรงเลื่อมใสพระพุทธศาสนา จึงทรงรับเป็นผู้อุปถัมภ์ แต่อย่างไรก็ตาม รูปพญานาคก็ยังเข้ามาปะปนอยู่ตามวัด จะเป็นเพราะว่าเคยนับถือมาก่อน ก็เลยผสมรวมเข้าไว้ด้วย หรือจะเป็นเพราะพวกช่างเห็นเป็นสิ่งที่สวยงามก็เลยสร้างขึ้นไว้ แต่อย่างไรก็ตาม พญานาคก็เคยมีเรื่องเกี่ยวข้องอยู่ในตำนานพุทธศาสนาเหมือนกัน จะยกตัวอย่างมาให้เห็นสักสองสามเรื่อง เรื่องหนึ่งเล่าว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุข อยู่ใต้ไม้มุจลิน คือไม้จิก ก็มีพญานาคชื่อมุจลิน มาขดตัวเป็นแท่น แล้วเลิกพังพานกันแดดกันฝนถวาย ซึ่งเราเรียกพระพุทธรูปปางนี้ว่า พระนาคปรก อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า มีพญานาคเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แปลงตัวมาบวช แต่ถูกจับได้ว่าเป็นสัตว์ ภายหลังจึงต้องสึก พญานาคมีความอาลัยมาก เมื่อต้องสึกก็ขอฝากนามไว้ว่า ถ้าหากจะมีใครมาบวช ก็ขอให้เรียกผู้นั้นว่านาค ตามนามของตน แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่ากันมา เพื่ออธิบายคำที่เราเรียกคนที่จะบวชว่านาคเท่านั้น ในคัมภีร์ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ได้กล่าวถึงพวกนาคไว้อย่างละเอียดละออมาก คือได้จำแนกไว้ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ ชนิด มีลักษณะแตกต่างกัน จะนำมาเล่าไว้ในที่นี้ก็จะยืดยาว และนอกเรื่องมากเกินไป ในตำนานหรือนิทานเก่าๆ ของเขมร ไทย อินเดีย พม่า มีเรื่องธิดาพญานาค มาได้กับโอรสกษัตริย์ หรือพระราชธิดาไปได้กับพญานาค เป็นเรื่องปนเปแสดงถึงความมีบุญ ตามความเชื่อของคนในสมัยโน้น ตำนานการสร้างบ้านเมืองต่างๆ ก็มักจะมีพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้อง ทางพม่าเขามีเรื่องเล่าว่า พวกพญานาคได้มาช่วยสร้างพระราชวังเมืองตะโก้ง เมื่อสร้างเสร็จแล้ว กษัตริย์ของพวกนาคทั้งหลาย ได้มาอภิเษกพระเจ้าแผ่นดินพม่าด้วย เรื่องพญานาคที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์พม่ามีมากมาย เช่น พญานาคยกธิดาให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย ของพระเจ้าทุตตบอง ต่อมาเกิดผิดใจกัน พระเจ้าทุตตบองลงเรือพระที่นั่งเสด็จไปทางทะเล พญานาคมาหนุนเรือพระที่นั่งล่ม พระเจ้าทุตตบองจมน้ำสวรรคต ในเมืองพม่าชุกชุมไปด้วยรูปพญานาค เช่น ที่ชเวชิคุณเจดีย์เหนือกรุงพุกาม มีศิลารูปพญานาคไว้ที่ฐานเจดีย์ มีนิทานกล่าวว่า พญานาคเป็นผู้ชะลอพื้นดินตรงที่ตั้งพระเจดีย์นั้น ขึ้นมาจากแม่น้ำอิรวดี ที่พระเจดีย์อีกองค์หนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับอานันทเจดีย์ ก็มีกระเบื้องเคลือบสีแดงขนาดใหญ่ ปนกับแผ่นศิลา เป็นเรื่องที่เข้าใจกันในพวกที่นับถือพญานาคว่า กระเบื้องเคลือบสีแดงนั้น เป็นกระเบื้องที่พญานาคพ่นพิษเข้าไว้ ในหนังสือบางเล่มได้เล่าไว้ว่า พระราชบิดาของพระเจ้าอโนรธามังชอ ได้ทรงสร้างวัดพระพุทธศาสนาขึ้นวัดหนึ่ง แต่ก็ยังทรงสร้างรูปพญานาคขึ้นไว้สักการะบูชาอีก แสดงว่าพญานาคเป็นสัตว์ที่ยากจะลืมเลือนไปจากความทรงจำของชาวพม่าได้ เพราะมีเรื่องเกี่ยวพันอยู่มาก ไหนๆก็ได้เล่าถึงเรื่องพญานาคตามความเชื่อถือของพม่ามาแล้ว ก็ใครจะเล่าต่อไปถึงการนับถือของคนชาติอื่นที่อยู่ใกล้เคียงกันเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นการเปรียบเทียบถึงความเชื่อถือของมนุษย์ว่าเชื่อมโยงมาอย่างไร ชาติที่ยังนับถือพญานาคอยู่เห็นจะได้แก่ลาว สถานที่ต่างๆของลาวทุกวันนี้ยังมีรูปพญานาคปรากฏอยู่เป็นอันมาก ในหนังสือวรรณคดีของลาวหลายเรื่องก็มีพญานาคเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ แต่ความเชื่อของลาวเกี่ยวกับพญานาคนั้น เข้าใจว่าจะได้รับอิทธิพลมาจากวรรณคดีหรือชาดกของอินเดียเป็นส่วนมาก ความคิดเรื่องพญานาคของไทยเราเองก็เป็นไปในทำนองที่กล่าวมานั้นเช่นเดียวกัน เรื่องของพญานาคกับพระพุทธศาสนาดูจะแยกออกจากกันได้ยากเต็มที เพราะในตำนานที่แต่งเกี่ยวกับพุทธประวัติในสมัยโบราณมักจะแทรกเรื่องพญานาคเข้าไว้ด้วยเสมอ ดูจะเป็นส่วนสำคัญที่จะแยกออกไม่ได้ เช่นกล่าวว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรงลอยถาดทองที่นางสุชาดาใส่มธุปายาสมาถวายณแม่น้ำเนรัญชรา ถาดนั้นก็จมลงไปถึงเมืองพญานาค พญาการพุชคินผู้ครองแคว้นได้ยินเสียงถาดกระทบกับพื้นถ้ำก็ตกใจตื่น ดังนี้เป็นต้น พญานาคของพม่านั้นกล่าวกันว่าได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียบ้างจากมังกรของจีนบ้าง เพราะอยู่ในเขตกลางของวัฒนธรรมทั้งสองฝ่าย ข้างจีนก็นับถือมังกร ข้างอินเดียก็นับถืองูนับถือพญานาค เมื่อถ่ายเทศิลปะวัฒนธรรมหรือขนบธรรมเนียมให้กัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็พลอยติดมาด้วย ที่กล่าวกันเช่นนี้ก็เป็นเพียงสันนิษฐาน เพราะเรายังไม่พบหลักฐานว่าพม่านับถือพญานาคมาตั้งแต่ครั้งใด จะเป็นความนับถือดั้งเดิมหรือจะขอยืมมาจากประเทศเพื่อนบ้านดังกล่าว ก็ไม่มีใครยืนยันได้แน่นอน แต่พอสรุปได้ว่าน่าจะเกิดขึ้นเพราะความกลัวงูเป็นสำคัญ เมื่อเกิดกลัวขึ้นมาก็ต้องมีการอ้อนวอนขอไม่ให้ทำร้ายแล้วก็เลยเกิดนับถือบูชางูกันขึ้น ต่อมาเมื่อความคิดของคนเราเจริญมากขึ้น จึงคิดจะตกแต่งเรื่องราวให้ดูขลังขึ้น กำหนดว่าจะต้องมีหัวหน้างู เมื่อเป็นหัวหน้าก็จะต้องมีรูปร่างใหญ่โต หรือมีลักษณะแปลกๆ มีฤทธิ์มีอำนาจน่ากลัว ความคิดคำนึงของคนเรา ทำให้เกิดมีพญานาคหน้าตาแปลกประหลาดขึ้นมา ครั้นเมื่อพม่าได้รับวัฒนธรรมจากอินเดีย ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับงูและพญานาคมากขึ้น ผสมกับความเชื่อถือเก่าๆ จึงทำให้ลัทธิความเชื่อหรือการนับถือพญานาคเจริญกว้างขวางมากขึ้น หลักฐานที่แสดงให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาษาที่ใช้เรียกงูหรือพญานาคก็ใช้คำว่านาคาเหมือนอย่างที่ใช้ในอินเดีย